พี่นกจากข่าวต้นชั่วโมงช่วงที่แล้วนะคะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้มีภาพอินเสิร์ตว่ามีน้ำท่วม
อืม อืม
น้ำท่วมภูกระดึง หนูก็เพิ่งเคยได้ยินว่าน้ำท่วมภูกระดึง
ค่ะ อืม
มันอยู่สูงเติบอยู่เด้
ปีนี้ ปีนี้น้ำมาเร็วด้วยเนาะ แล้วก็หลายพื้นที่นี่เริ่ม
แม่นค่ะ
เริ่มมาแล้ว
อ่า
เริ่มน้ำท่วม
แม่นแม่นค่ะ แต่ว่าเราไปเบิ่งในพื้นที่ของทางจังหวัดเลยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ พร้อมมอบถุงยังชีพ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อน เบื้องต้นที่อำเภอภูกระดึงค่ะ นายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเหล่ากาชาดจังหวัดเลย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมลงพื้นที่ซอยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมค่ะ และก็มอบถุงยังชีพ ตำบลภูกระดึง จำนวน สี่สิบเอ็ด ชุด และตำบลผานกเขาจำนวน หกสิบ ชุดค่ะ จากเหตุการณ์ฝนตกหนักเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะพี่นก เหตุให้เกิดผลกระทบมีน้ำท่วมขัง
ค่ะ
พื้นที่การเกษตรและหมู่บ้านนะคะ ก็ได้รับความเสียหายจำนวน หก หมู่บ้านด้วยกันค่ะ ได้แก่บ้านห้วยเดือ บ้านน้ำพองนะคะ บ้านท่านตะวัน บ้านนาโก บ้านแสนสุข และบ้านนาน้อย ตำบลศรีฐานค่ะ ซึ่งมื้อนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ก็ได้ลงพื้นที่มาให้กำลังใจพี่น้องนะคะ และก็ให้ความช่วยเหลือมอบถุงยังชีพให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ดังกล่าวค่ะ
ป๊าด ถ้าเบิ่งจากในภาพนี่ก็ถือว่าน้ำท่วมหลายอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดค่ะ เกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว โดยเฉพาะอยู่ที่ตำบลศรีฐาน
อ่า ค่ะ
ตำบลภูกระดึงนะคะ สองตำบลนี้น้ำแห้งแล้วค่ะ เหลือแค่ตำบลผานกเข้า
อืม
มวลน้ำได้รอการระบาย แต่ว่ามีบ้านเรือนของชาวบ้าน
ค่ะ
ที่ถูกน้ำท่วมอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าหลังคาเรือน ส่วนโรงเรียนชุมชนบ้านผานกเข้าน้ำก็ยังท่วมขังนะคะ แต่ถ้าหากว่าบ่มีฝนตกลงมาซ้ำอีก สถานการณ์ก็น่าจะกลับคืนสู่ปกติ ส่วนความเสียหายในพื้นที่ทางการเกษตรที่ถูกน้ำท่วม ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสำรวจ รวมถึงบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบพร้อมนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเพิ่นก็ลงไปนะคะ ให้กำลังใจพี่น้องไปเบิ่งไปตรวจสอบ และก็สิได้ให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ค่ะ สิ่งหนึ่งค่ะพี่นกในช่วงหน้าน้ำท่วมเนี่ยค่ะ เราก็ต้องระวังโรคที่มากับน้ำพร้อมนะคะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าสิเป็นมือเท้าเปื่อยแน่นะคะโรคยุงลายแน่หลายโรคนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ก็
ค่ะ
ขอแสดงความห่วงใยนะคะ กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยค่ะ
อืม และที่สำคัญเรื่องของฟืนไฟนะคะที่อาจสิเกิดไฟรั่วไหลไฟช็อตได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ฝากพี่น้องส่งความห่วงใยคือจังน้องแก้วว่าค่ะ
ค่ะ